สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ Closer Cancer นะครับพอดแคสต์ทางการแพทย์รูปแบบใหม่ที่จะทำให้ทุกคนนะครับเข้าใจเกี่ยวกับโรคมะเร็งมากขึ้น และวันนี้อยู่กับผมนะครับหมอแม็กนะครับนายแพทย์สุชาครีวัฒนาวิกิตนะครับก็วันนี้ต้องบอกว่าเรามีข้อมูลดีๆนะครับมาฝากกันในช่วงหลังสงกรานต์อย่างแน่นอนนะครับก็วันนี้เราได้ไปสาดน้ำนะครับไปสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่มาแล้วเนาะก็ต้องมาปกป้องผิวมาดูแลเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพของเรากันเล็กน้อยนะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะครับที่จะมาตอบโจทย์เลยว่าช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยจะต้องดูแลผิวเรายังไงนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับแพทย์หญิงชยานีลิขิตวัฒนานุรักษ์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคผิวหนังโรงพยาบาลไทยนครินทร์อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ต้องได้รับข้อมูลดีๆแน่เลยนะครับวันนี้ผมไม่เกรียมไปสาดน้ำไป เขาเรียกว่าไปเล่นน้ำกับเด็กๆเด็กๆอยากไปว่ายน้ำครับอาจารย์ก็เลยวันนี้อาจจะมาแบบคล้ำๆนิดนึงอยากให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับว่าอาจารย์
ค่ะ
เป็นมายังไงทำไมชอบเกี่ยวกับโรคผิวหนังเรียนหมอน่าจะเรียนทั้งตัวทำไมมาดูแค่ผิวหนังภายนอกอย่างนี้ครับผมเชิญอาจารย์นิดนึง
ค่ะก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะแพทย์หญิงชยานีลิขิตวัฒนานุรักษ์ค่ะ
ครับ ครับ
ก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะคะโรงพยาบาลไทยนครินทร์ค่ะแล้วก็ดูแลทางด้านจริงๆเขามีชื่อเรียกว่าตจแพทย์เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางผิวหนัง
ครับ ตาจะ ครับผม
แล้วก็เรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับตจศัลยศาสตร์แล้วก็เลเซอร์ค่ะ
ครับ
ถามว่าจริงๆก็ด้วยความที่มีคุณอาเป็นหมอผิวหนังอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยเหมือนได้แรงบันดาลใจทำให้แบบมาเรียนด้านนี้เพิ่มเติม
คุณอาต้องผิวดีแน่เลยต้องแบบนะเรียกว่าสุขภาพดีจริงๆผิวหนังก็ถือเป็นอวัยวะที่เป็นเกี่ยวกับการป้องกันร่างกายเราที่ใหญ่ที่สุดเลยถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆคือค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนพื้นผิวที่กว้างแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยคนเริ่มให้ความสนใจเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
โรคผิวหนังรวมถึงการดูแลผิวหนังได้ดีมีข้อมูลดีๆมากขึ้นแล้วก็ดูแลได้เก่งมากขึ้นค่ะ
ครับ ครับช่วงนี้ผมก็เลี้ยงน้องเลี้ยงลูกครับทานเยอะผมก็จะมีพื้นผิวเยอะเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะครับนอนไม่เป็นเวลาด้วยเรื่องอ้วนเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าจริงๆช่วงนี้หลังสงกรานต์ครับอาจารย์หรือว่าหน้าร้อนเนี่ยหลายๆท่านก็คือไปออกทริปไปเที่ยวไปสาดน้ำมา
อืม อืมอืม ค่ะ
เจอแดดเจออะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนมักจะเข้าใจว่าพี่โดนรังสีโดนแดดเยอะๆโดน UV เยอะๆเนี่ย
อืม
ผิวคล้ำดำไหม้เป็นมะเร็งได้อันนี้อยากให้อาจารย์ขยายความนิดนึงว่าจริงขนาดไหนครับ
จริงๆแล้วการโดนแสงแดดเนี่ยแน่นอนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยที่กระตุ้นละกันค่ะที่ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังแต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว
ครับ อ๋อ
มันอาจจะต้องมีการสัมผัสหรือว่าโดนแดดเป็นระยะเวลานานเนาะ
ครับ
หมายถึงว่าเป็นหลายๆปีซึ่งส่วนใหญ่จากประวัติคนไข้ทุกคนที่มีโอกาสที่จะเกิดเป็นมะเร็งผิวหนังเนี่ยก็ต้องมีสูงอายุนิดนึงหรือว่ามี
ครับ
การทำอาชีพที่ต้องโดนแดดอยู่แล้วเป็นประจำเหมือนกับโดนอยู่แล้วเป็นแบบหลายๆปีค่ะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
คือเรียกว่าเป็นปัจจัยหนึ่งละกันแต่ว่าเป็นปัจจัยหลักสำคัญที่กระตุ้นที่ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังแต่ว่ามันก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆมาเสริมด้วย
อ่าฮะ ครับ อ่ะ ที่ต้องเสริมจริงๆเนี่ยอยากให้อาจารย์แนะนำหน่อยว่าโหจริงๆโดนแดดผมเห็น นักกอล์ฟ
อืมอืมอืม
นักกอล์ฟเนี่ยพอเด็กๆเริ่มไปเรียนกอล์ฟผิวไหม้มาเลยก็ยังไม่ได้มีมะเร็งเนาะมันมีปัจจัยอะไรอย่างอื่นครับนอกจากโดนแดดโดนผีเรื่องของแบบพวกนี้กระตุ้นมันมีอย่างอื่นอีก
ค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือส่วนใหญ่แล้วถ้าทางมะเร็งผิวหนังค่ะคนไข้ทุกคนก็ อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงอย่างเช่นมี เป็นประวัติครอบครัวที่เป็นมะเร็งผิวหนัง
อ่า
หรือว่า
ครับครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะมีแบบภูมิคุ้มกันที่ค่อนข้าง มีภูมิคุ้มกันที่บกพร่องนิดนึงหรือว่ามีคนไข้ที่ได้รับยาที่กดภูมิบางอย่างที่กระตุ้นที่ทำให้เกิดเพราะจริงๆยากดภูมิบางประเภทสามารถทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้
อื ม ครับ
แล้วก็ อื่นๆเนี่ยก็คือมันคงเหมือนมีการได้รับสัมผัสสารเคมีบางอย่างสมัยก่อนก็จะมีแบบสารหนูหรือว่าอะไรต่างๆที่กระตุ้นที่ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังด้วย
อ่าอ่า ครับ ปัจจุบันเราจะเจอสารหนูจริงๆก็ไม่เรียกว่าใช่ใช่เจอได้ยากแต่ว่าจริงๆเราก็จะเจออุตสาหกรรมครับอาจารย์แล้วในเขต
น้อยมากค่ะอาจารย์ อืม
ทาง บริเวณเขาเรียกว่าอะไรดีปริมณฑล
อืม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 
บริเวณในเมืองหลวงของเราในกรุงเทพเนี่ยก็จะมี PM 2.5 เยอะอาจารย์
อืม
กลุ่มพวกเนี้ยอันเนี้ยมีหลายๆคนผมกลัวมากเลยต้องใช้เรียกว่าสกินแคร์ที่แบบดูแล
อืมพอรู้อืมอืมอืม
pollution เหล่านี้ด้วย มากน้อยขนาดไหนครับที่กลุ่ม PM 2.5 สารหนูเนี่ยมันกระตุ้นทำให้เกิดแบบกลุ่มมะเร็งได้เลยครับอาจารย์
ถ้าแยกตัว PM 2.5
ครับครับมันมีหลากหลายเนาะไม่ใช่แค่สารหนูอย่างเดียว
คือหลากหลายใช่ค่ะเพราะว่า PM 2.5 เนี่ยหลักๆอ่ะถ้าในปัจจุบันนะคนไข้อาจจะมาเป็นเหมือน ผื่นประเภทผื่นภูมิแพ้ผิวหนังมากกว่า
ครับครับอืม
แต่ว่ายังไม่ได้มีการศึกษาในระยะยาวที่บอกว่าส่งบ่งบอกว่าการโดน
อืม เป็นมะเร็งอ่าอ่า
PM 2.5 นั้นแค่ไหนแล้วจะเป็นมะเร็งแต่ว่าก็ยังทางผิวหนังเราก็ยังเชื่อว่า PM 2.5 ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ถ้าสัมผัสอยู่แล้วเป็นประจำหรือว่าการ
ครับครับ
มันก็ต้องควบคู่กับปัจจัยอื่นๆด้วยเนาะอย่างเช่นว่าการโดนแดดอย่างที่บอกคือแสงแดดก็ยังเป็นปัจจัยหลักๆสำคัญค่ะ
ครับครับ อ่าอ่า ใช่ครับ
ที่แบบกระตุ้นที่ทำให้เกิดแล้วก็อ๋ออาจจะมีเรื่องเชื้อชาติ
อ่า
อย่างเช่นถ้าเกิด เชื้อชาติประเภทอย่างจะประเภทคนยุโรปคอเคเชียนใช่ค่ะเพราะว่าเขาอาจจะมีเม็ดสีเมลานินที่น้อยซึ่งเมลานินเนี่ยมันก็เชื่อว่าเป็นเหมือน
ผิวขาวหน่อยอ่า น้อยอืม
protective factor เป็นเหมือน
ครับครับ
ปัจจัยตัวหนึ่งที่คอยปกป้อง
ครับ
โอกาสที่จะทำให้เกิดไปเป็นมะเร็งผิวหนัง
อื
ซึ่งคนเอเชียอาจจะยังมีเมลานินประเภทที่แบบป้องกันได้ดีกว่าก็เลยโอกาสที่จะเกิดน้อยกว่าถ้าเทียบกับคนคอเคเชียน
ม ครับครับ อ๋อ
มันเป็นปัจจัยที่เขาเรียกว่า multi factor ที่ต้องร่วมกันถึงจะแบบกระตุ้นแล้วทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังประมาณนี้ค่ะ
เนาะต้องร่วมกันอ่าอ่า ครับผม แสดงว่าผมดีผม น่าจะ melanocyte ทำงานหนักนิดนึงนะครับน่าจะป้องกันผิวจากแสงแดดได้ทีนี้มันมีเทรนด์
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเรียกว่าเทรนด์คนที่เจ้าเนื้อหน่อย
อืม
คอคล้ำคล้ำคอคาร์บอนนิดนึงอะไรเงี้ยอาจารย์ มีคนที่เขาแบบไปนัดตัวอ้วนแล้วก็มีความเสี่ยงกลุ่มพวกนี้ครับเบาหวานโรคทาง
อืม
NCD ต่างๆเนี่ยยิ่งไปเสริมทำให้คนที่ต้องสัมผัสแสงสัมผัสสารเคมีบางอย่างแดดจ้าๆอย่างเงี้ยยิ่งไปเป็นมะเร็งง่ายขึ้นไหมครับอาจารย์อันนี้ตรงนี้เนี่ยทางตจแพทย์เนี่ยเห็นว่ายังไงบ้าง
อืม
ในมุมของอาจารย์
ในความเป็นจริงถ้าพยายาม relate กันนะคะ
ครับครับ
อาจ จะไปเสริมในกรณีที่ถ้าคนเป็นเบาหวานที่ control ได้ไม่ดีแล้วเกิดแผลเรื้อรัง
อ๋อ ครับครับ
สมมติว่าถ้าแผลเรื้อรังที่เป็นเยอะมากๆแล้วก็ไม่หายอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนมันคง
โอ้โหอันนี้แน่นอน อืม
อันนี้อาจจะไปเสริมในกรณีที่เป็นมะเร็งผิวหนังในแบบนั้นมากกว่า
อ่า
แต่ถ้าถามว่าการที่เป็นเบาหวานแล้วกระตุ้นที่ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังไหม
ครับ
จริงๆยังไม่ค่อยมีตัวอะไรที่ support ค่ะแต่อาจจะ relate กับคนที่เป็นเหมือนแผลเรื้อรังเยอะ
ครับครับ แต่ดูแล้วมันจะดูระคายเคืองดูเป็นแบบคล้ำๆหรือดูเป็น skin tag นิดเล็กๆอ่ะ
ๆคืออาจจะมีมัน <chuckles> ใช่ถ้า skin tag เนี่ยจริงๆในความเป็นจริง skin tag เนี่ยหรือว่าเป็นติ่งเนื้อเล็กๆที่คอเนี่ย
ครับครับ
โอกาสที่จะเกิดไปเป็นมะเร็งน้อยมากค่ะหรือแทบไม่มีเลย
น้อย ครับผม
มักจะมันมักจะเป็นยังคงเป็นแสงแดดอันดับหนึ่งที่กระตุ้นมากกว่ากับการที่จะเป็นเหมือนเบาหวาน
อืม ครับครับ เนาะแสงแดด
ใช่ค่ะ
genetic แล้วก็หลากหลาย
ใช่
chemical ที่เข้ามา
ใช่หลังๆ chemical
ที่เข้ามา irritate เข้ามาระคาย
คือดูเป็น external cause มากกว่าเนาะแต่ว่าถ้าแบบ
เคือง ครับครับอืม
internal cause ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น genetic นั่นแหละค่ะใช่
อ่า นั่นแหละ
ซึ่งบางทีอันนี้เราอาจจะเลือกไม่ได้แต่ว่าถ้า
ครับ
external cause เราอาจจะป้องกันได้
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งโอเคอย่างน้อยๆก็ต้องรู้ว่าภายในเราถ้าเรามาตรวจ
อืม
genetic ตรวจบางอย่างก็จะได้รู้ว่าเราได้รับการถ่ายทอดอะไรมาแล้วก็มาปรับไลฟ์สไตล์พฤติกรรมต่อ
ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ครับพอเราเกิดคำว่ามะเร็งขึ้นมามะเร็งผิวหนังเนี่ยมันต้องเป็นตุ่มเป็นรูเป็นนูนเป็นผื่นเป็นอะไรขนาดไหนแล้วแบบอุ้ยฉันเป็นมะเร็งผิวหนังบางทีได้รับการวินิจฉัยแล้วจะมีความตกใจโอ้พี่เป็นมะเร็งผิวหนังมา consult หมอแม็กเออแม็กพี่ต้องไป
อืม อืม อืมอืมอืม อืม ค่ะ อืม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 
ตัดชิ้นเนื้อต้องไปทำนู้นทำนี่มะเร็งผิวหนังจริงๆเนี่ยลักษณะส่วนใหญ่ที่อาจารย์เจอนะครับเป็นแบบไหนแล้วมันมีกี่
ค่ะ อืม
type กี่รูปแบบบ้างครับ
โอเค หลักๆ ถ้าเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยอ่ะก็จะมี
ครับ
มะเร็งที่ไม่ใช่มะเร็งไฝกับมะเร็งไฝ
มะเร็งไฝกับไม่ใช่มะเร็งไฝ
ไม่ใช่มะเร็งไฝใช่อ่ะ
อ่า
ถ้าสมมติว่าถ้าไม่ใช่เอาเริ่มแบบที่พบได้บ่อยก่อนละกันค่ะก็คือที่ไม่ใช่มะเร็งไฝก็จะแบ่งเป็น2อย่างก็คือจะมีชนิดประเภทที่เรียกว่า
ครับครับ
basal cell
อ่าครับผม
carcinoma กับตัวอีกตัวหนึ่งคือเป็น squamous cell carcinoma
อืม
ถ้าอันนี้อาจจะเป็นเหมือนถ้า basal cell เนี่ยก็คือจะเป็นมะเร็งผิวหนังที่พบได้บ่อยในปัจจุบันพบได้มากที่สุดส่วนใหญ่ก็จะเกิดตรงบริเวณที่โดนแดดอยู่เป็นประจำ
ครับผม อืม อืม
อย่างเช่น เหมือนกับตรงบริเวณใบหน้า หรือว่าตรงจมูกหรือว่าที่เหมือนปกติที่เคยผ่าตัดคนไข้มาก็จะมีตรงบริเวณจมูกหรือว่าแก้มที่ตาใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม ครับครับ เป็นแอเรีย อืมรับแสง
ใช่รับแสงเป็นโดนรับแสงเยอะๆแล้วก็ลักษณะเนี่ยก็จะเป็น
อ่าอ่าอ่า
ที่เคยเห็นก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนตุ่มมันวาว
ครับครับ
ขอบมันจะยกยกมันมีสีแบบเหมือนสีมุกระบายนิดนึงอะค่ะหรือว่ามีลักษณะที่เป็นเหมือนเป็นแผลที่เป็นคล้ายๆเหมือนแผลหนูแทะ
อืม แผลหนูแทะ
ใช่
ไม่เคยโดนหนูแทะซะด้วย
เขาจะเป็นเหมือนถ้าตามปกติเขาจะเป็นเหมือนชื่อว่าแบบ rodent
เคยแต่แมวข่วนหมากัดอาจารย์
ulcer ก็คือจะเป็นเหมือนแผลที่ลึกตรงกลางแล้วก็ขอบมันยก
อ่าอ่าอ่าอื ม โอเคโอเคอ่าอ่า
ใช่เหมือนแบบ volcano ละกันแบบยกตัวอย่างแบบว่า
อ่าโอเคโอเคปึ๊บลงไปอ่า
ใช่ปุ๊บลงไป แล้วก็ ถ้ารองลงมาก็จะเป็นชนิดที่เรียกว่า
ครับ
squamous cell carcinoma
ครับครับ
squamous cell เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็คือมันก็จะเจอตรงที่จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามมือแขนขา
ครับครับ
ถามว่าใบหน้าเป็นก็คล้ายๆกันคือโดนบริเวณที่เป็นโดนแดดเยอะแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยจริงๆแล้วตัว
อืม
basal cell อาจจะมี prognosis ที่ดีกว่าคือค่อนข้างโตอย่างช้าๆ
อื ม ครับครับ
ไม่ค่อยลามแบบนานๆทีแบบค่อยๆลามแบบ
อ่าอ่าอ่า ไม่ได้ไปเร็ว
ใช่ไม่ได้ไปเร็วแต่ถ้า squamous cell เนี่ยอาจจะมีปัจจัยอื่นๆเช่นการติดเชื้อไวรัสเช่นแบบ
ครับ อื
HPV
มอ่าอ่าอ่า
เหมือนเคยเป็นหูดอยู่มานานแล้วก็
ครับครับ
แบบถ้าไม่ได้รักษาหรือว่าหูดมันที่มันไม่ค่อยตอบสนองต่อการรักษาอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเปลี่ยนไปเป็นประเภทพวก
อืม
squamous cell carcinoma ได้แล้วก็
ครับ
กระจายกว้างได้เร็วกว่าตัว basal cell
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
เรามีน้องๆมปลายดูเยอะอยู่ประมาณหนึ่งครับอาจารย์
อืม อืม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 
คือ basal cell เราจะคิดนึกถึง stratum เขาจะพยายามยังไงดีให้เป็นภาษาเข้าใจง่ายๆเซลล์ที่ชั้นลึกหน่อยชั้น
อืมอืม
base หน่อย
ใช่ค่ะ
กับเซลล์ที่ผัดขึ้นไปแล้วเป็นแบบ
คือจริงๆถ้า squamous cell จริงๆแล้ว squamous cell มันอาจจะ
ครับ
มันทุกจะอธิบายถ้าอธิบายน้องๆหรอ
ครับผม
อย่างแรกเลยอาจจะยากเกินไปเนาะคิดว่าถ้าดูแบบจากลักษณะภายนอกน่าจะหรือถ้าสงสัยอยากให้เข้ามาเจอหมอดีกว่า
อ่าอ่า ครับ เนาะอืม
เพราะว่าจริงๆหรือว่าถ้ามีประวัติที่บอกว่ามีผื่นที่แบบ
อ่าเรื่องผื่น
เป็นแผลไม่หายสักท
ใช่เรื่องผื่นีแผลเรื้อรังอืม
ใช่ใช่เพราะบางทีจริงๆแล้ว อาจจะต้องฟังด้วยแต่หมายถึงว่าวันนี้แบบมานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อความมั่นใจเข้ามาตรวจกับคุณหมอ
ครับ เนาะ
หมอจะได้ช่วยเสริมได้รวมถึงอ๋อมีอีกอันนึงก็คือตัวมะเร็งผิวหนังก็คือเป็นมะเร็งไฝจริงๆกลุ่มไฝก็เป็นกลุ่มเขาเดี่ยวๆเลยคือจะเป็น
ครับ ครับ
มะเร็งไฝหรือว่าเมลาโนมา
อื
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีเซลล์ต้นกำเนิดตรงบริเวณนั้นที่มีเซลล์ไฝมาก่อน
ม ครับครับ
แต่เนื่องจากผิวหนังเราเนี่ยเราก็ยังมีการจริงๆมันก็จะมีการแบ่งตัวอยู่แล้วเพราะว่ามันก็เป็น viable cell ที่
อ่า
เซลล์ทุกที่มันก็ยังมีการผลัดผิวเป็นแบบผลัดเป็นขี้ไคลแต่ว่าการที่เป็นมะเร็งไฝเนี่ยก็คือคงเหมือนกับมีการแบ่งตัวไปในด้านที่ผิดปกติ
มันใช้ผัดตลอดเวลาอ่าอ่า ครับ อื
ทำให้เหมือนกลายไปเป็นเซลล์ที่เป็นเซลล์ที่ไม่ดีนั่นแหละเหมือนกับว่า
ม ครับ
ซึ่งถ้าเป็นเมลาโนมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ prognosis ค่อนข้างแย่ค่ะ
อื
ดังนั้นก็คือ
ม
อยากให้ถ้าสงสัยว่ามีแผลที่ลักษณะสีดำๆหรือว่ามีเป็นแผลที่ขนาดใหญ่ขึ้นโดยที่
ครับ
มันใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วหรือว่าโตกระจายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เข้ามาพบคุณหมอ
อืม
เพื่อประเมินร่วมกันหรือมีการพูดคุย เพราะอาจจะต้องมีการวินิจฉัยโดยการแบบ ตัดชิ้นเนื้อส่งเพิ่มเติมใช่ค่ะ
อืม ครับครับจริงๆก็แสดงว่าเวลาเรามีผิวหนังเราเนี่ยมีปุ่มไฝมีนู่นนี่นั่นอยากให้สังเกตเนาะแล้วก็ถ้ารูปแบบเขาเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแน่นอนก็ prognosis หรือพยากรณ์โรคมันจะดูไม่ค่อยดีอาจจะรุนแรงหน่อยแล้วก็กระจายหรือว่าความรุนแรงมันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นก็รีบเข้ามาปรึกษา
ใช่ เพราะว่ามันอาจจะขออนุญาตเสริมแล้วกันค่ะก็คือจะมีแบบหลักง่ายๆ
ครับครับ
ก็คือเหมือนเป็น A B C D E ซึ่งทุกคนอาจจะ เคย
A B C D E คือยังไงครับอาจารย์
ใช่ก็คือ
A
A ก็คือจะเป็น asymmetrical คือถ้าเป็นลักษณะโดยปกติแล้วเซลล์ที่มันยังสวยดี
อืม มันต้องดู
มันก็ควรจะแบบดูสม่ำเสมอทั้งสมมาตรทั้งซ้ายและขวา
สมมาตรหน่อย ครับ
ถ้ามันเริ่มแบบโตแบบลามเป็นเหมือนปะการังข้างหนึ่งข้างหนึ่งยังแบบ
เอ๊ะไม่หน้าตาไม่
ยัง ใช่อันนี้อาจจะดูแบบไม่ค่อยสวยละ B ก็คือดู
ครับ
border ค่ะ
อ่า
คือถ้าแบบมัน round shape สวยดี
ครับครับขอบโอเคเห็น
อะไรอย่างเงี้ยก็ ยังดูแบบอันเนี้ยเราสบายใจได้ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น C ก็จะเป็น color
อื
ถ้าสีที่มันดูแบบไม่นวลเนียน
ม
สีที่มันดูแบบมีความแดงมีแผล
ความนวลเนียนหาย
มีขาวอะไรอยู่ในที่เดียวกัน เราอาจจะต้องแบบระวัง
ครับครับ aware แล้วว่าไม่ใช่อืม
ใช่ aware แล้วว่าอันนี้คือแบบไม่ดี แล้วก็ D ก็จะเป็นตัว
ครับ
diameter ค่ะ
อืม
ก็คือขนาดที่มันใหญ่กว้าง
ใจอื
โตอย่างรวดเร็ว
ม
แล้วก็ E ก็จะเป็น extension
อ่าครับครับ
ก็อย่างที่บอกว่ากว้างเร็วโตเร็วภายในระยะเวลาอันสั้น
ครับ แล้วก็ อันออกไปภายในอืม
อันนี้แหละเราแนะนำแล้วว่ามาหาหน่อย
เพราะฉะนั้น A B C D E เราอาจจะเป็นเขาเรียกว่าพารามิเตอร์ที่ observe ของตัวเราเอง
ใช่หลักง่ายๆไว้แบบจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ โอเคทีนี้ดีเลยครับแล้วในกลุ่มพวกนี้อาจารย์หลายๆคนพอได้ยินการวินิจฉัย เออพี่เป็นมะเร็งผิวหนังแล้ว ทำยังไงดีต้องไปปรึกษาต้องไปรักษาหรือว่ามีรูปแบบอันนี้ยังไงบ้างครับอืม
ถ้าหลักง่ายๆเลยจริงๆ ถ้าอย่างที่บอกอะค่ะ การวินิจฉัยด้วยการสะกิดชิ้นเนื้อดู
ครับ
ว่าเป็นเซลล์ชนิดไหนมันจะได้guideline ต่อไปได้
อืม
ว่าเราจะรักษาควบคู่กันยังไง เพราะอย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นประเภทพวก basal cell หรือว่าตัว squamous cell อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่ามันลามค่อนข้างแบบ prognosis ดี คือไม่ได้มีลามไปเยอะ เราอาจจะต้องเราก็แค่เหมือนอาจจะทำการผ่าตัด
ครับ
ตอนนี้อาจจะมีการรักษาประเภทที่เรียกว่า Mohs micro invasive surgery หรือว่า
อืม
ขึ้นกับ area
อ่าหรือว่าแอ
เหมือนพยายาม preserve skin อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเหมือนตัดให้
ครับครับ
เพราะว่าถ้าเอาออกไปหมดแล้ว ก็มักจะเป็น prognosis ที่ดีคือออกหมดแล้วคือออกหมดเลย
เคลียร์แล้วอืมครับ
เคลียร์แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นตัวประเภทที่เป็นมะเร็งไฝ เราอาจจะต้องมีการ
อ่า
ปรึกษาคุณหมอเคมีบำบัด
ครับผม
ใช่เพื่อร่วมด้วยดูว่าเหมือนเซลล์มันมาจากผิวหนัง หรือมาจากอวัยวะอื่นๆในร่างกาย อาจจะต้องให้เคมีบำบัดควบคู่กันด้วย
อ่าอันนี้สำคัญ
หรือว่าให้ยาที่เรียกว่าtargeted therapy ในปัจจุบัน ใช่ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นก็คืออย่างที่บอกว่าอาจจะต้องมาประเมินร่วมด้วยแล้วก็ดูจากลักษณะเซลล์ชิ้นเนื้อเป็นหลัก
อืม ครับครับ ครับเพราะฉะนั้นจริงๆชนิดที่ไม่ใช่ไฝเนี่ยดูรักษาง่ายดูมีการผ่าตัดนู่นนี่แล้ว
อืม ใช่
margin เคลียร์ปุ๊บก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มไฝเนี่ยแน่นอนอาจจะต้องปรึกษาแล้วการรักษามะเร็งในปัจจุบันอย่างที่อาจารย์บอกเลยเราจะมียามุ่งเป้ามีการรักษาแบบเฉพาะบุคคลนะครับเนาะซึ่งจริงๆแล้วทางไทยนครินทร์เองก็มีศูนย์มะเร็งมุ่งเป้าเฉพาะบุคคลไทยนครินทร์ซึ่งอันนี้ก็แน่นอนละหลังจากที่อาจารย์ตรวจชิ้นเนื้ออะไรเรียบร้อยแล้วก็มา
อืม ใช่ อืม อืม
plan รับยาตรงนี้กัน
อืม
จริงๆก็เรียกว่ามีนวัตกรรมในการรักษาค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะเราดูแลคนไข้ร่วมกันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ลดโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงของการรักษา
ด้วย
เพื่อให้คนไข้แบบตอบสนองต่อการรักษาได้ดีแล้วก็วางแผนร่วมกันก็น่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเลยค่ะอืม
ครับ ใช่ทีนี้ในกลุ่มของคนที่ ยังไม่เป็นล่ะอาจารย์เราก็ได้ยินอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากนอนคำว่ามะเร็งเนี่ยเกิดตรงไหนเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่เป็นเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่ทำให้กลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ย
อืม อื อๆๆๆ อืมๆ
เป็นมะเร็งแล้วก็ อยากให้ ป้องกันนะครับอาจารย์อยากแนะนำนิดนึงครับ
อืม ก็จริงๆแล้วตอนนี้เราอาจจะแนวเป็นเหมือน preventive medicine นะคะในปัจจุบันเพราะว่าถ้าทุกคนคนไข้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วรู้วิธีในการที่จะปกป้องแล้วก็ป้องกันที่จะไม่ให้เกิดโรคเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแน่นอนคืออย่างที่พูดกันมาก็ในปัจจุบันแสงแดด
ใช่ครับ ครับ แสงแดดผมอาจจะเลี่ยงได้บ้างเราอยู่ในออฟฟิศ
<laughs> แส
แต่บางคนไม่ได้เลยจริงๆบางคนทำงาน
ง จริงๆแล้วอยู่ในออฟฟิศเนี่ยในแม้แต่เราเนี่ยหรือในปัจจุบันที่เป็นแท็บเล็ตเป็นโลกแบบ
UV ครับ
ว่าที่
blue light อะไรเงี้ยอ๋อ
ใช่ blue light รวมถึงแบบอินฟราเรดจากแบบแท็บเล็ตหรือว่าไมโครเวฟอะไรเงี้ยเวลาเราอบอาหารอะไรเงี้ย
อ่าต่างๆ
ก็ในความเป็นจริงแล้วแสงแดดเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญซึ่งแสงแดดอาจจะไม่ได้มีแค่
ครับ
UVA UVB UVC อะค่ะ
อืม
มันอาจจะมีแสงจากอย่างที่บอกว่าเป็นประเภทแท็บเล็ต
อย่างอื่นด้วยอ๋อ
ซึ่งสิ่งสำคัญเลยมันเป็นปัจจัยกระตุ้นสำคัญที่ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังดังนั้นเราอาจจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทาครีมกันแดด
ครับ ครับ อ่า
ใช่
SPF คืออะไร PA คืออะไรอะไรควรจะรู้ถูกไหมอาจารย์
SPF <laughs> โดยปกติแล้ว
อ่า
ถ้าหลักๆเลยเนี่ยค่ะ UVA แล้วก็
ครับ
UVB UVA เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดความแก่ของผิว สัญญาณค
UVA คือความแก่
วามแก่ A คือ aging อะประมาณนี้ใช่
อ่าอ่าอ่าใครไม่ได้ดู PA ดี
<laughs> ใช่ A คือ
เดี๋ยวจะ
aging แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคือ
เดี๋ยวจะแก่
A เนี่ยมันก็จะซึ่งแน่นอนการที่ aging อ่ะผิวเราจะมีการบางลง
ครับครับ
ซึ่งการที่บางลงมันก็จะสะท้อนแสงแดดได้ยากแน่นอนมันก็จะหม
อืม
ดบทบาทลดบทบาทในการป้องกัน
ครับ
เมลานินอะไรนู่นนี่ต่างๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็สำคัญ
ไม่อยากแก่เลย
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วครีมกันแดดในปัจจุบันนะคะเขาก็จะพยายามที่จะมีค่า SPF เนี่ยบ่งบอกถึงการป้องกัน UVB
อ่า UVB ครับ
ซึ่ง UVB เนี่ยก็จะเป็นตัวปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนัง
อ๋อ
ใช่ซึ่ง SPF ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าต้องใช้ 30 ขึ้นไป
อ๋อ
แต่ในท้องตลาดตอนนี้เขาจะ 50 อัพแล้วหรือแม้แต่แบบครีมกันแดดในประเภทแบบในอเมริกาเขาอาจจะเริ่มแบบ100 อะไรอย่างเงี้ยซ้่งในความเป็นจริงแล้ว
ครับ โอ คึรับ อืม
เรา 30 ก็พอนะ หรือว่า 50 ขึ้นไปก็จะสบายใจหน่อย
ครับ ถ้าเป็นกลุ่ม30ที่ผมเห็นเนี่ยอาจจะ mix กับพวก cosmetic บ้างเพื่อให้เนื้อมันยังดูไม่หนักเกินไปถูกไหมครับแต่ว่า
ใช่ใช่
PA เนี่ยหลายๆคน
ใช่
aging เนาะ PA จะ4 บวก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 เสมออาจารย์
อืม PA เนี่ยจริงๆแล้ว PA เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่บ่งบอก UV ป้องกัน UVA
UVA อ่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าในปัจจุบันเขาก็จะบอกว่าขอ UVA สักแบบ3บวก at least ละกัน
3บวกอ่ะใช่
เพราะว่าคือทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันก็จะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพในการที่จะคุมได้นานไหม
ครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้แบบ
ได้ ใช่
PA SPF ต้องถึง
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ปริมาณด้วยคือปกติแล้วการทาที่ใบหน้า
ครับครับ อ่า
จะต้อง two finger tip คือ2ข้อนิ้ว
อืมสองข้อนิ้ว
แล้วก็อย่าลืมทาคอ
อ่ะทักออนิดนึง
ใช่แล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวคอคาร์บอนอีกแล้ว
ใช่ <laughs> แล้วก็ในปัจจุบันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี
ครับ
physical sunscreen ค่ะซึ่ง
Physical sunscreen
physical sunscreen เขาก็จะพยายามใส่สารประเภทพวกแบบไทเทเนียมออกไซด์ซิงค์ออกไซด์
ครับ
ซึ่งเราก็จะแอบเห็นในแบบครีมกันแดดบางอย่างที่ทาแล้วหน้าขาววอกอะค่ะ
ครับผม
ใช่แต่ว่ามันก็จะเป็นตัวที่ป้องกันblue light หรือว่าแบบว่าแสงอินฟราเรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จะช่วยลดปัจจัยอย่างหนึ่งในเรื่องฝ้าประมาณนี้
อ่าก็ ครับครับเราเจอทั้งวันเลยว่านู่นนี่แล้วก็จอด้วย
ใช่ ใช่ indoor หมายถึงว่าทำงานออฟฟิศก็ยังทานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือแสงแดดขอเพิ่มละกันก็คือแดดที่มันช่วงเวลาที่มันจะแรงมากๆก็จะเป็นช่วง
อ่าก็เจอ ครับ ครับ อืม
10 โมงถึงบ่าย 2
ครับผม
เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบ UV เนี่ยมันจะตกกระทบเข้ามาที่ผิวตรงๆใช่
อ๋อตรงตรงไดเรกมากอ่า
โดยตรงซึ่งเราควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้หรือว่าถ้าแบบอย่างที่อาจารย์เคยพูดว่าคนที่ชอบไปตีกอล์ฟ
ครับ อ่าออกแดด
ออกแดดเป็นประจำเราอาจจะแนะนำให้มีการ
activity กลางแจ้งใช่ใช่
reapply ทุกๆแบบ 2เติมกันแดด
เติม
2-3 ชั่วโมง
โอ้
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในปัจจุบันก็คืออย่างที่บอก chemical เนี่ยมันส่วนใหญ่มันมักจะเจอในคนที่ทำงานโรงงานหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆซึ่งเราอาจจะต้องมีการใส่อุปกรณ์เพื่อป้องกันการแบบดูดซึมแสงพวกนี้แล้วก็
ครับครับ ป้องกันอ่า ครับ ครับ
เสื้อผ้าเนาะโอเคเสื้อผ้า <laughs> เนี่ยจริงๆแล้วสี
เดี๋ยวนี้ร่มยังมี
ร่ม
ร่มยังมี SPF เลยจานร่ม
ร่มร่มเนี่ยป้องกันรวมถึงร่มที่ใช้ก็อาจจะต้องเป็นร่มสีเข้มนะคะ
<laughs> ครับร่มเสื้อผ้า อ่าครับ
แบบว่า เขามีวิจัยที่บอกมาแล้วว่าเสื้อผ้าสีเข้มเช่นประเภทสีดำ
อ่า
หรือว่าร่มสีดำก็จะสะท้อนแสงได้ดีที่สุดใช่หรือว่าการใส่หมวกถ้าที่เมืองนอกเขาก็จะบอกว่าให้ใส่ brim hat
ได้ดีกว่าอื ม ครับ อ่านิด นึง โอ้โห
ซึ่งมันจะเป็นหมวกปีกกว้างเกิน 15 เซนมันอาจจะแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ดูแปลกๆนิดนึงแต่ว่าก็ค่อนข้างป้องกันได้ดีแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการเตียงอาบแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ อื
ที
มที่เขาชอบทำกันอ๋อ
่อาจจะเป็นปัจจัยใช่บางคนเขาชอบแต่ว่าส่วนใหญ่คนไทยจะไม่ค่อยทำไงคะคนไทยจะด้วยความที่เรามีเมลานินอยู่แล้วเราก็จะคล้ำง่ายแบบว่าเราจะคล้ำง่ายกว่าคน
อยากขาว <chuckles> ใช่ครับ
คอเคเชียนอยู่แล้วแต่คนยุโรปเขาก็จะชอบอาบแดดประจำแล้วผิวเขาเมลานินน้อยอ่ะเขาก็เลยยิ่งโอกาสเกิดมะเร็งผิวหนังได้มากกว่า
ครับ อืม คนไทยเนี่ยเล่นน้ำสงกรานต์1วันหยุดทั้งปีครับไม่ออกแดดอีกแล้ว
<chuckles> ใช่แต่ว่าคนคอเคเชียนไงคือคนยุโรปเนี่ยเหมือนแบบโอ้การโดนแดดแล้ว เรียกว่าอะไรไม่แทนสักที
เขาอบอุ่นนะเขา บ้านเขาเนี่ยคือหนาวไงเพราะฉะนั้นโดนแล้วมันจะ
ใช่ไม่แทนสักทีก็อาบอีกแต่ผิวเขาคือ
feel ดี
protective factor จากเมลานินน้อยอยู่แล้วก็เลยโอกาสที่จะเกิดมะเร็งผิวหนังมากกว่าใช่
เนาะครับ โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจัดป้องกันและเลือกกันแดดที่ดี
อืม
SPF PA ที่เหมาะสมแล้วก็อาจจะกัน PM 2.5 นู่นนี่นั่นได้ด้วยมีอะไรอีกไหมครับที่ลดปัจจัยเสี่ยงได้ครับอาจารย์
อืม อืม
อาจารย์อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมครับ ใส่หมวกใส่อะไรนะเสื้อของอาจารย์ดูดีแล้ว
จริง โอ้จริงๆใช่ถ้าอย่างอื่นเหรอคะ
ครับผม
<chuckles> ส่วนใหญ่ถ้าทางผิวหนังอาจจะต้องทำให้ผิวสุขภาพดีมั้งคะคืออย่างแรกเลยถ้าสมมติว่าผิวมีความแห้งมีความเหี่ยวหรือมีผื่นผิวหนังอักเสบที่แบบเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ปราการผิวมันแย่ลง
อ่าอ่า อ่า ครับ อืมอืม
คือพอปราการผิวมันแย่ลงไม่ว่าสารอะไรต่างๆก็อาจจะถูกดูดซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายขึ้น
อ่า
แล้วก็ อาจจะ ผิวที่มันบางอะค่ะมันก็จะยิ่งมีโอกาสที่จะ
ครับครับ ระคายเคืองแพ้อย่างอื่นง่ายอืม
ระคายเคืองแพ้ง่ายแล้วก็มีโอกาสที่เรากลายเป็นว่าเราต้องมาใช้ยาในการรักษาบางอย่างซึ่งในระยะยาวอาจจะเกิดผลเสียต่อคนไข้
ครับ ใช่เพราะฉะนั้นก็อ่ะเราดูแลภายนอกแหละโปรเทคป้องกันแล้วเราอาจต้องดูแลจากภายในให้ดีขึ้นมาด้วยแข็งแรงด้วยวิตามินเกลือแร่หลายๆอย่างก็ต้องเสริมขึ้นมาด้วย
อืม ใช่เพราะว่าจริงๆในปัจจุบันคือจริงๆอาจจะมีวิตามินดีเนาะที่วิตามินดีที่จริงๆการ
ครับ วิตามินดี
expose ต่อแดดเนี่ยมันก็จะยังแบบเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเรา
ครับครับ
แต่ว่าคนไข้ก็อาจจะต้อง balance ไม่โดนแดดเหมือนว่าโดนไม่โดนแดดเยอะแล้วก็โดนแดดในช่วงที่ไม่ได้แดดแรงจนเกินไป
เยอะ ไม่ ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นจริงๆก็มีหลากหลายปัจจัยเนาะแต่อย่างที่เรียนเลยว่าถ้าไหนที่เราป้องกันได้เนาะแล้วก็อย่าลืมมาตรวจนะถ้าเรามีอาการผิดปกติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ใช่แบบผมชอบเจอซื้อสเตียรอยด์ซื้อยาหรืออะไรที่ง่ายๆมาทาเองเนี่ยบางทีมันบดบังอาการหรือว่าบดบัง
อืม อืมอืม อืม ใช่ใช่ค่ะ
การแสดงอาจารย์จะตรวจยากขึ้นไหมครับอาจารย์ <laughs> ถ้าเจอ
ก็ จริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยก็จากประวัติด้วยความที่บางทีคนไข้ทุกคนอาจจะมีการใช้สเตียรอยด์มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแล้วก็
อืม ครับ ซื้ออะไรมาทา
อาจจะมีใช้แบบในทางที่ผิดด้วยค่ะเพราะจริงๆคือสเตียรอยด์มันก็ไม่ได้น่ากลัวแต่ถ้าเราใช้ให้ถูกต้องหรือว่าได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญน่าจะมีประโยชน์ในการรักษาที่ดี
อืม ครับครับ เนาะเหมาะสมมากกว่าแหละผมว่า
เรา ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ มีอีกเสริม มีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ถ้าไม่งั้นก็คงเหมือนแบบนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
มันก็ดูเป็นสิ่งง่ายๆนะแต่ว่ามันก็จะช่วยลดแบบโรคแบบว่าโรคอ้วนลงพุงหรือว่าแบบอะไรต่างๆแล้วก็สุขภาพผิวแข็งแรงมันก็คงมาจากภายในจากอาหารการกินอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ค่ะ
อ่าอ่า ด้วยครับครับ เนาะโอเคคือจริงๆแล้วจริงๆอาจารย์ทำหลายหลากหลายหัตถการแหละนะครับในที่ชั้น4นะครับที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์ก็อยากให้อาจารย์
อืม
ฝากนิดนึงละกันสำหรับคนที่เริ่มมีความผิดปกติอะไร อยากจะมาหาแต่จากแพทย์หรือว่าแพทย์ ที่เชี่ยวชาญด้านผิวหนังอย่างอาจารย์ครับอาจารย์ฝากถึงคนที่สนใจนิดนึงครับ
จริงๆแล้วเบื้องต้นนะคะตอนนี้มันก็นวัตกรรมทางผิวหนังก็มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ เยอะมากเยอะมาก
หรือว่ามีอุปกรณ์อะไรต่างๆ <laughs> มาช่วยเสริมในการวินิจฉัย
ครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยถ้าลักษณะผื่นที่ค่อนข้างแบบมีความเด่นชัดเจนของมะเร็งผิวหนังคุณหมอจะให้คำแนะนำอยู่แล้วแหละในการที่จะขออนุญาตตัดชิ้นเนื้อเพื่อส่งตรวจแต่ว่าในปัจจุบันก็จะมีเครื่องมือที่สกรีน
ครับ อ่าครับ
ประเภทอย่างเช่น dermoscope อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนแว่นขยายที่เรา
ครับ อ่า อ่าอ่า
ช่วยสกรีนดูได้
เข้าไปดู
ใช่ให้เข้าไปดูว่าคนไข้เหมือนคนไข้บางคนกังวลว่าอันนี้เป็นมะเร็งไฝไหมคะหรือว่าเป็นผื่นผิวผื่นอันนี้มีความโอกาสที่จะเป็นมะเร็งผิวหนังไหมหรือว่าอย่างปัจจุบัน
อื ม อืม ครับ
คนไข้มีเริ่มกลัวเรื่องเล็บสีดำ
อ่าเล็บ
เริ่มมีมาหา
การเปลี่ยนแปลงของเล็บเนี่ยก็มาปรึกษาอาจารย์ได้อ่า
ใช่การเปลี่ยนแปลงของเล็บใช่ค่ะเพราะว่าในทางผิวหนังเนี่ยเราก็จะดูทั้งหมดแหละดูทั้งผิวหนังโรคผมโรคเล็บอะไรต่างๆใช่เรามาพูดคุยทำความเข้าใจให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องให้คนไข้แบบคลายกังวลแล้วก็มีวิธีป้องกันมะเร็งผิวหนังน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
อ๋อ ครับ ครับ อ่า ครับ เนาะแล้วก็เลือก
ค่ะ
solution จากการที่คุณหมอผู้เชี่ยวชาญแนะนำเนี่ยจะได้รักษาแล้วตรงจุดมากขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
นะครับมีเคสอันไหนที่อาจารย์รู้สึกท้าทายมากเลยเนี่ยทำดูแลมาแล้วผลสุดท้ายโอ้ยแค่นี้เองอะไรเงี้ยมีอันไหนที่อาจารย์อยากแชร์นิดนึงไหมครับ เคสที่แบบรู้สึกว่ามัน
จริง จริงๆในปัจจุบันเท่าที่ตรวจคนไข้มาก็ต้องยอมรับว่ามะเร็งผิวหนังที่เจอได้บ่อยมักจะเป็นคนต่างชาติที่มาหานะคะ
ครับ
แล้วก็ เท่าที่ตรวจมาก็จะเป็น คนไข้สูงอายุหน่อย
อ่า
แต่เท่าที่ถ้ามะเร็ง
ผิวบางแล้ว
เล็บเนี่ยเคยเจอเหมือนกันคือคนไข้อายุน้อย
อืม
อายุ 22ปี
อ๋อ ครับผม
ใช่แล้วก็คือจำได้เลยว่า เป็นมะเร็งไฝที่เล็บแล้วเขาเป็นที่นิ้วนางข้างซ้ายพอดี
อุ๊ย
เราก็ใช่เราก็คุยกับเขาพอดีว่าแบบเราก็คุยกับเขาแต่ว่าน้องค่อนข้างน่ารักมากค่ะเหมือนกับว่าเราก็คือเราคุยกับเขาคือเขาก็ค่อนข้างกำลังใจดีอะค่ะว่าสุดท้ายแล้วเราก็รักษาเขาโดยที่แบบอาจจะมีการผ่าตัดโดยที่ไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องแบบ
ครับครับ อืม อืม นิ้วสั้นลงไปขนาดนั้น <laughs> ไม่ได้ตัดนิ้วอาๆๆครับ
ตัดใช่ไม่ได้ตัดเล็บไม่ได้ตัดนิ้วออกไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ยังคุยกับเขาว่าเรายังโชคดีเหมือนแบบเหมือนยังโชคดีเหมือนเป็นมะเร็งไฝแบบยังไม่ได้เป็นมะเร็งเต็มตัว
อืม อา
แล้วก็พอเขารีบมาดีเทคกับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามัน
ครับๆครับ
นิ้วนางข้างซ้ายนะหนูกังวลไหมอะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างแบบกำลังใจดีค่ะแล้วก็คุณแม่ก็น่ารักมากอะไรเงี้ยเขาก็เลยเข้าใจแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีสุดท้ายแล้วคนไข้ก็จบด้วยไม่ได้ต้องตัดนิ้วอันนั้นออกไปอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ
ครับ อืม ครับ
ฝรั่งที่มาหาเรื่องแบบมะเร็งผิวหนังบนใบหน้าอะไรเงี้ยค่ะก็เราทำ
อืมเซนซิทิฟเนาะผิวหน้า
ใช่เราผ่าตัดออกไปแล้วแล้วแบบสุดท้ายแล้วคือเขามาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเนี่ยอยู่ภูเก็ต
อื ม
แล้วก็แบบมาหาแล้วก็สุดท้ายแล้วคือผ่าตัดแล้วแผลแบบหายสวยอะไรเงี้ยแค่นี้เราก็ happy แล้วค่ะเหมือนแบบเราก็ดูตรวจติดตามกันมาก็
ครับครับ เนาะ
ไม่ได้มีการกลับมาเป็นซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะก็มันก็มีค่อนข้าง
ครับ
happy ว่าจริงๆแล้วโรคผิวหนังเนี่ยมันมีเราดูทั้งโรคผิวหนังด้วย
ครับ
ความสวยงามทางผิวหนังด้วยแต่ว่าพอเจอเค่สแบบนี้ที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีในการรักษาคนไข้
ใช
detect ได้ไวมีความเข้าใจเกี่ยวกับตัวโรคได้ดี
ครับ
เราเป็นหมอเราก็ค่อนข้างที่จะแบบดีใจ happy ใช่ค่ะ
เนาะ แฮปปี้เนาะ ผลการรักษาก็ออกมาดี
ใช่ผลการรักษาออกมาดี
ครับอย่างที่อาจารย์เน้นย้ำเลยครับว่า ลักษณะของผิวหรืออะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเรา A B C D E สังเกตละแล้วเริ่มมีเรียกว่าความผิดปกติที่เราไม่สบายใจมาปรึกษาท่านมาปรึกษาได้เร็วนะครับแล้วผลสุดท้ายก็แผนการรักษาเนี่ยก็ทำให้ผลการรักษาออกมาดี
อืม อืม ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับวันนี้ที่มาให้ข้อมูลดีๆขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะยินดีมากค่ะ
และสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องของโรคผิวหนังนะครับในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับเราผิวคล้ำดำนะครับแล้วมีการเปลี่ยนแปลงตาม A B C D E ที่อาจารย์บอกไปนะครับก็แนะนำนะครับรีบเข้ามาได้รับคำปรึกษาจากทางโรงพยาบาลได้เลยนะครับหรือถ้าใครยังไม่สะดวกนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับเราพร้อมจะมีข้อมูลดีๆตอบทุกท่านแน่นอนนะครับแล้วเจอกันครับ